วันนี้เราจะมาตัดยอดค่ะ ตัดยอดองุ่นออก เพื่อจะเบรกแล้วให้กิ่งออก เอาฝั่งนี้ไปนี่ กิ่งนี้ กิ่งนี้ โอ้ บ่โฟกัสเนาะ กิ่งนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เราจะเอาไว้สี่กิ่งค่ะ ไว้สี่กิ่ง อันนี้ในความคิดก็จะไปฝั่งโน้น อีกอันนึงก็จะไปฝั่งโน้น อย่างนี้ โอเค เราจะมาตัดค่ะ ตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดตรงนี้ ตัดนี่เลย โอ้ เสียดายนะคะ เลือยอดอวบๆ เลย โอ๊ย โครงของเราจะเป็น ในความคิดค่ะ จะเป็นโค้ง จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ อุ๊ย ในความคิดอยากได้เป็นอุโมงค์สุ่มเป็นสุ่มอะค่ะ แต่ยังบ่ทันตายโตปานใดค่ะ ยังบ่ทันลงโตเนาะ อยู่ในการออกแบบ ในความพอใจของตัวเจ้าของเองค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้ เฮ็ดเป็นสุ่มมานี่ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็จะเอาขึ้นทางนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อายุต้นอยู่ที่ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่า ดินก้ามปูผสมขี้งัวค่ะ อุ้ย ขอโทษค่ะ